โอเคครับเรามาส่ง GC Review นะวันนี้ก็ จะมาประกาศกิจกรรมแจก True Money กันนิดหน่อยนึงนะฮะเนื่องจากจะฉลองครบ 1,000 sub นะฮะซึ่งตอนนี้ Channel ของเราก็มีครบ 949 Subscriber กันแล้วนั่นเองนะฮะ ก็รวมทุกคลิป 190,000 วิวนั่นเองนะแล้วก็วิดีโอ 55 คลิปนั่นเองนะโอเคฮะ ก็ โอเคฮะขั้นตอนการเล่นทำกิจกรรมก็มีอยู่ว่า ขั้นที่1นะฮะ นี่นะฮะ กิจกรรมผมจะแจก 150 True นะฮะ1รางวัลนั่นเองครับ50 True 3 รางวัลนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะฮะรวมเป็น4รางวัลนั่นเองมูลค่า300 บาทนะฮะ ก็ขั้นตอนการร่วมกิจกรรมก็จะครบ1นะกด subscribe channel เรานะครับ ขั้นตอนการกด subscriber ก็น่าจะรู้จักกันอย่างดีอยู่แล้วนะฮะ นี่นะ กด sub เนี่ยตรงนี้จบแค่นั้นแหละเสร็จ พอเลิก คนที่เราดูอยู่ก็น่าจะกด sub แล้วแหละโอเคกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะที่อัดอยู่นะวิดีโอนี้นะฮะที่อัดอยู่นะฮะโอเคนะครับแล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะแชร์คลิปวิดีโอที่อัดอยู่นี่นะ แล้วก็4นะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ว่า คุณอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรนี่นะเฮ้ยตก ตัวเอ็นแบบ คอนเทนต์อะไรนั่นเองนะฮะคอนเทนต์คืออะไรก็แบบ ประมาณว่าแบบ คอนเทนต์อะอธิบายไม่ถูกอะ ช่างมันเถอะน่าเข้าใจดีนะว่าเกี่ยวกับอะไรนั่นเองนะจบ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะโอเคฮะแล้วกดไลค์ Fan Page นะฮะนี่นะชื่อนี้เลยนะ GZT Review Channel นั่นเองนะซึ่งความจริงเพจนี้ก็สร้างกันมานานนะแต่ว่าไม่มีใครรู้เนื่องจากไม่ได้แปะลิงก์ไว้ด้านใต้นั่นเองนะโอเคฮะแต่ก่อนเคยแปะตอนนี้ไม่ได้แปะแล้วโอเค เดี๋ยวผมจะ โอเคเดี๋ยวเปิด Facebook เลย นี่นะ แจกปะวะมันเรียกว่าแจกปะวะ จตุทรบิ๊กนะฮะ คนไหนที่อยากให้ผมรับ add ก็ทักมาก็ได้นะฮะ IB มาได้เลยนะเดี๋ยวผมบอกว่าเป็นแฟนคลับอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดมีก็เดี๋ยวผมรับ add ไปนะฮะตามนั้นนะฮะก็ขั้นตอนไม่มีอะไรมากนะพิมพ์ว่า GZT นะฮะ RE นะฮะ VIW นะฮะ Channel นั่นเองนะฮะ นี่ฮะเรียบร้อยฮะเจอเดี๋ยวพิมพ์ผิดใช่ไหมโอเคฮะรีวิวว่าเอ้ย รีวิวนี่ฮะ GZT Channel นั่นเองฮะ ซึ่ง ก็ตามนี้นะฮะ ตอนนี้มีคนกดไลค์อยู่แค่53 คนเท่านั้นนั่นเองนะ ก็เพจนี้ก็จะมีแบบรับตีบวกนิดหน่อยนะฮะส่งรูปเนี่ยผมรับตีบวกอยู่นะคนสนใจก็ IB มาได้ทาง Fan Page นั่นเองนะฮะไม่ต้อง IB มาทางเฟซนะ Fan Page นะจบโอเค โอเคฮะซึ่งเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะว่า Legend Call คือใครนั่นเองนะ <laughs> Legend Call นะตามนี้เลยฮะแป๊บนึงนะ นี่เลยฮะพีรวิทย์เนี่ยนี่หน้าอันหล่อเหลาของ Legend Call นั่นเองนะ <laughs> ตามนี้เลยฮะ นี่แหละฮะ โอเคฮะเรียบร้อยนี่อะไรเล่นคอตามนั้นนะ ชื่ออาร์ตนะ โอเค เอ้ย นอกเรื่องละเดี๋ยวกลับกดไลค์นะ กดไลค์นั่นเองนะ กดนี่นะฮะ นี่ กดถูกใจฮะ เลือกนะนี่เลิกใช่ไหมโอเคเนี่ย กดถูกใจฮะ ตามนี้ฮะ แค่นี้คุณมีสิทธิ์ลุ้นรับทูนี่150 บาทนั่นเองนะครับ โอเค เอ้ย มาขั้นตอนต่อไปนะฮะ โอเค อธิบายว่ากิจกรรมนี้จะมีผลก็ต่อเมื่อนะฮะหนึ่งนะ มีคนร่วมสนุกหรือคอมเมนต์ ก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครบ 50 คนนั่นเองนะ เกิน 50 คนนะ ตามนั้นนะ แล้วก็channel เราเนี่ยครบ 1,000 sub นะฮะ และข้อที่ 3 ก็คือ Fan Page ทุย Fan Page โอ้ยดึกแล้วนะ อัดตอนตี 1นะฮะ Fan Page ครบ 150 ไลค์นั่นเองนะฮะ ก็คือเนี่ยจะมีการผล เอ้ย ทุยลืมว่ะ โอเคฮะ เดี๋ยว ประกาศผลนะฮะ ประกาศผล วันที่ เท่าไหร่ดีวะ วันนี้วันที่ 5 ใช่ไหมคาดว่า 50 คอมเมนต์เนี่ย น่าจะมีสักไม่น่าจะเกิน ไม่น่าเกินวันที่ 10 ผมให้เวลา 15 วันไป เยอะไปวะ เปิดเทอมมาดีเลย น่าจะเกินแล้วล่ะ ผมเวลาให้อาทิตย์นึงนะฮะ เปิดประกาศวันที่ 12 นั่นเองนะ ประกาศวันที่ 12 นะฮะ วันที่ทับ10นะฮะ ทับ10 2559 นะฮะ ก็คือเดือนนี้นะวันที่ 12 นะฮะ ตรงกับวันพุธนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันยากเกินที่จะครบคอมเมนต์ครบ50 คน หรือว่ากดไลค์ครบ 150 เดี๋ยวผมก็อาจจะมี ก็เดี๋ยวอาจจะทำได้นะฮะ อาจจะก็เดี๋ยวแจกเหมือนเดิมมันแหละครับแต่ดูก่อนอีกทีนะ ถ้าเกิดครบก็ดี โอเคฮะ ก็เดี๋ยว channel เราก็จะมีการไลฟ์นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมจะมีคลิปเกี่ยวกับกล้าตีกล้าแจกแฮกตอนกล้าเจ็บนะ ส่วนไหนที่ติดตามผมมาก่อนที่โดนแฮกนะ ก็จะรู้ว่าผมมีกิจกรรมนี้มานานแล้วนั่นเองนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะอธิบายทาง Fan Page อีกที คอนเทนต์ก็คล้ายๆกับของพี่ปุ้ยนั่นเองนะ ซึ่งผมไม่ได้ตั้งใจมีเจตนาที่จะลอกเลียนแบบแต่อย่างใดนะฮะ แต่ว่าเพื่อความสนุกสนานของท่านผู้ชมนะและเพื่อความการโม้ความสุขให้กับท่านผู้ชมนะโหโคตรหล่อโอเคนะ ขอให้เข้าใจดีว่าผมไม่ได้ไอ้นี่นะอย่ามาด่าผมโอเคตามนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวคอยติดตามทาง Fan Page อีกดีๆนะผมอาจจะมีประกาศรับอะไรตามนี้นะฮะว่าให้มาตีบวกในแนวนั้นนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะมีการไลฟ์มาก็คอยติดตามดีๆผมจะแจ้งทาง Fan Page ทุกครั้งนั่นเองนะครับว่าผมจะมีเกิดการไลฟ์โอเคฮะสุดท้ายนี้ผมขอฝากกันไปที่คนไหนที่อยากจะอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยบวก8ผมเนี่ยเฮ้ยบวก8พี่เฮ้ยพี่ได้มาไงเนี่ยบวก8เนี่ยโหเยอะแยะมากมายตะวันด้วยโอ้โหปิยพงษ์เอ้ยปิยพงษ์ไม่มีนี่หว่าตะวันเอ้ยซิโก้เอ้ยสงสัยว่าผมน่ะได้มายังไงนั่นเองนะซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าคุณต้องมีตังค์จบตังค์แค่นั้นเลยตังค์ <laughs> พูดเหมือนง่ายนะพิมพ์ไปทาง Facebook นะฮะ FIFA Online 3 Thailand by Player นั่นเองนะฮะซึ่ง กลุ่มนี้ฮะจะมีอยู่2แยกมา2กลุ่มนะเป็นกลุ่มปิดนะคุณต้องรอคุณต้อง request ไปนะฮะ send request นั่นแหละโอเคแล้วก็ให้แอดมินรับนั่นเองนะซึ่งกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มนี้นะฮะ เฮ้ยผิดกลุ่ม โอ้โหเสียแล้วหมดฟีฟ่าเลย3 Thailand Player นะ เดี๋ยวเสียหมดโอ้ออนไลน์3 Thailand Thailand by player ไหนวะ นี่นะฮะ300,000 คนเนี่ยกลุ่มผมว่ากลุ่มเนี้ยมั่นคงสุดแล้วฮะแอดมินก็นักกิจนะฮะตามนี้นะอ่านกฎดีๆก่อนที่จะทำการซื้อขายนะ เดี๋ยวคุณอาจจะบินโดยไม่รู้ตัวนะกลุ่มเป็นกลุ่มแข็งอยู่นะทำอะไรมั่วๆระวังโดนบินนะโอเคตามนี้ฮะเนี่ยบวก8เนี่ยโพสต์มากมายนะ ก็ศึกษาดีๆนะระวังเกียร์นะกลางก็กลางเลือกท่านที่เหมาะสมนะก็ แอดมินพวกนี้นะนักกิจหรือว่าพลเอพวกนั้นก็ได้นะฮะ โอเคอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ FIFA 3 Buy Player Auction นะฮะนี่นะฮะพิมพ์ตามนี้ FIFA 3 Buy Player Auction Market นะ Auction คือรายการประมูลนั่นเองนะฮะ การประมูลก็มีกฎมากมายนะอ่านดีนะเพื่อป้องกันการโดนบินเช่นเคยนะเนี่ยผมก็โพสต์ขายบวก8 D D M ล้วนมากมายนะฮะลองมาดูศึกษาและหา เอาเป็นว่าศึกษาเองนะฮะตามนี้นะผม guideline ให้แล้วโอเค ก็ ทิ้งท้ายไปด้วยขอบคุณทุกคนนะที่คอยติดตามกันมาตลอดนะถ้าเกิดชอบนะ เอ้ยเอาสั้นไปวะขอบคุณทุกคนจริงๆนะวันนี้เราเดินทางถึง949 subscriber เลยนะอาจจะน้อยสำหรับบางคนอาจจะน้อยสำหรับ พี่ปุ้ยอาจจะน้อยสำหรับซีลิงนะแต่ว่า มันเป็นอะไรที่คุณค่าสำหรับผมมากๆนะผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะพูดแล้วน้ำตาจะไหล โอเคฮะก็ ผมขอขอบคุณก่อนเลยนะ1,000 sub นี่นะมั่นใจต้องถึงแน่นอนนะโอเคครับสำหรับนี้ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในการทำคลิปต่อไปนะ ก็ฝาก Fan Page ไปด้วยนะสำหรับนี้ลาไปก่อนพอตอนนะครับผม ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ สวัสดีครับ เฮ้ โอ้ยกดผิด F9 กด F10 ทุยไปละ